ษาหารือนะครับร่วมกับทางคณะท่านเจ้าภาพนะว่าจะกำหนดการสวดพระอภิธรรมในกี่คืนนะครับแล้วก็จะมีพิธี บำเพ็ญกุศลประกอบพิธีการฌาปนกิจในวันไหนนะครับตรงนี้ก็จะนำมากราบเรียนประชาสัมพันธ์ชี้แจงนะครับในส่วนของพิธีการนะครับใน ทุกๆคืนนะครับเพื่อให้ทางท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบนะ ที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานในแต่ละคืนได้รับทราบกันนะครับในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะสำหรับ ทุกๆท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับไป และร่วมในพิธีรดน้ำศพคุณแม่จำนงมากสมบูรณ์ในครั้งนี้นะซึ่งในโอกาสนี้นะครับทางคุณพ่อ น้องนะครับมากสมบูรณ์นะครับพร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้ และหลานๆพร้อมญาติพี่น้องทุกท่านนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ทรงเกียรตินะและท่านผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้ ให้เกียรติเดินทางมาร่วมแสดงความไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่จำนงมากสมบูรณ์ในครั้งนี้และได้ร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลรดน้ำศพนะครับของคุณแม่จำนงมากสมบูรณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับท่านเจ้าของพวงหรีดนะครับ ซึ่งเป็นพวงหรีดช่อดอกไม้สดนะครับแล้วก็พวงหรีดผ้านะ ซึ่งทุกๆท่านนะครับเมื่อได้รับทราบนะครับข่าวในการจากไปของคุณแม่จำนงมากสมบูรณ์นะก็ได้ ให้เกียรติเดินทางมาร่วมแสดงความไว้อาลัยกันนะโดยหลายๆท่านในที่นี้ก็ได้ น้อมนำพวงหรีดนะมาร่วมแสดงความเสียใจกับทางคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของพวงหรีดนะครับ ทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ของพี่เจ ของพี่เจนะคะ